บรรยายโดย พระอาจารย์แม่อมิตา อริยญาณธัมโม
อะไรคือความจริงในผู้รู้ อะไรคือสมมุติในผู้รู้นั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้ ก็ ตอบได้ว่าอะไรคือความจริงในผู้รู้ ก็คือการเอากิเลสทิ้งได้หมด เอาความที่ไม่ดีทิ้งได้หมดนี่คือความจริง ในอารมณ์ฌานอารมณ์ญาณอารมณ์สมาธิตรัสรู้ได้เอากิเลสทิ้งได้หมด นี่คือความจริงในกิเลส กิเลสเรานี่คือความจริงคือมันฆ่าตัวตายได้ไปไหนไปไหนก็ทำให้กิเลสตัณหาเต็มตัวทำให้เมาทำให้ไม่มีความดีนี่เขาเรียกกิเลส ทำให้ ตายทำให้วอดวายทำให้ฉิบหายทำให้เราไม่มีอันดีเกิดขึ้นนี่เขาเรียกว่าสมมุติ เราก็เป็นหลงสมมุติ ผู้รู้ก็ไม่หลงสมมุตินั่นเองผู้รู้ที่ไม่หลงสมมุติ สมมุติคือในโลกมนุษย์ทั้งหมดนี่ ไม่ว่าจิตหรือกายเขาเรียกสมมุติหมด เพราะถ้าอยู่ในตัวมนุษย์หรืออยู่ในสังสารวัฏทั้งหมดนี่ถ้ายังไม่ใช่ว่าเอากิเลสออกดับทุกข์ได้หมดไม่เรียกความจริงสักอย่าง ส่วนจิตที่ว่ามนุษย์ที่มีความจริงบ้างก็คือจิตที่เรา ตัดกิเลสจิตที่เราไม่ทำชั่วจิตที่เราเอาความดีมาสร้างจิตให้เราตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าได้นั่นเรียกว่าความจริงทั้งหมด อะไรก็ช่างในโลกมนุษย์ไม่ว่าจะตั้งอยู่แบบไหน เรียกว่าความจริงหมด ถ้าผู้หลุดพ้นมานั่งอยู่ตรงไหนตรงไหน ก็คือความจริงหมดเพราะไม่ได้ไปอยู่ในสมมุตินั้นๆคือเอาจิตไปวางส่วนสิ่งไหนเห็นว่าสมมุติก็วางจิตเลยปลงปล่อยวางได้หมดอันไหนที่มันตั้งอยู่ตรงไหนที่มันเป็นไม่จริงที่มันสมมุติอยู่เราก็ไม่เอาจิตเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ในการติดอยู่ในจิตสมมุติอยู่ในสิ่งที่สมมุตินั้นๆให้เราทุกข์ตาม ของสมมุตินั้นมันเสียหายของสมมุติของตั้งอยู่มันไม่ได้เป็นสมมุติมันเป็นของจริงซื้อมาจากตลาดบริษัทนี้เป็นบริษัท แห่งแรกไม่ใช่บริษัทเลียนแบบเป็นของจริงที่ไม่ได้เลียนแบบของบริษัทที่ เป็นเอกในประเทศไทยที่เขา ทำจริงมาแต่มีบริษัทหนึ่งทำปลอมนี่ก็เรียกว่าบริษัทหนึ่งมีของสมมุติของปลอมแต่บริษัทนี้จริงหมดเป็นของแท้ อันนี้เขาเรียกว่าโลกธรรมแปด เรียกว่า สมมุติทั้งสองอย่างของจริงก็สมมุติของสมมุติของมาเทียมของไม่แท้ก็เรียกว่าสมมุติหมดตัวเราก็เป็นสมมุติพอตายแล้วเราก็จะไปเกิดใหม่ อยู่ในเดียวนี้เราก็เรียกว่ามาสมมุติเป็นมนุษย์ต่อไปก็จะเป็นทุกอย่างได้ตายไปแล้วไปเกิดเป็นคนเป็นสัตว์เป็นเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ไปเกิดอยู่ในวิญญาณไม่มาเกิดไปเกิดเป็นต้นไม้เกิดเป็นสัตว์น้ำสัตว์บกเราก็จะได้เกิดหมด อันนี้เรียกว่า อะไรคือความจริง ก็คือจิตสภาวะธรรมที่ออกจากกิเลสได้แล้ว นั่นแหละเรียกว่าความจริงทั้งหมด เห็นอะไรก็ไม่ทึกทักเห็นอะไรก็ไม่ผูกคอตายตามเห็นอะไรก็ไม่ทุกข์ตามเห็นอะไรก็ไม่เราห้อยโหนตามเห็นอะไรก็ไม่ทุกข์ตามเขาเรียกว่าเห็นอะไรก็ไม่ไปติดพัน ให้มันเรียกว่าตัณหา พาไปไม่เรียกว่า ผูกติด ไม่เรียกว่ากิเลสไม่เรียกว่า เราไปติดอยู่ใน ลมในตมที่เรียกว่ากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเขาเรียกว่า จิตเราไปยึดติดในอารมณ์ต่างๆนานา ที่เรามีความ หลง มัวเมา หลงกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาหลงตัณหาสามเขาเรียกว่าจิตไปยึดติดในอารมณ์ต่างๆ ทำให้เราไปหลงตามอารมณ์นั้นๆเรียกว่า ยึดติด ใน สิ่งที่พัวพันทุกสิ่งทุกอย่าง จึงเรียกว่า อะไรคือความจริงอะไรคือสมมุตินั่นแหละ เราไปยึดติดมันก็คือสมมุติหมดที่เรายึดติดสิ่งที่ไม่ยึดติด นั่นคือความจริง คือตรัสรู้ได้ดับทุกข์ได้เป็นพระอรหันต์ได้ จิตที่ไม่พัวพันสักชนิดเขาเรียกว่าความจริง จิตที่ไปพัวพันจิตที่ไปหลงจิตที่ไปมองจิตที่ เข้าไปเศร้าไปโศกจิตที่เข้าไป หา บ่วงที่จะมาห้อยคอหาบ่วงที่จะมาทำให้ตัวเองมีพันธนาการ ทุกชนิดเขาเรียกว่าสมมุติหมด นี่คือผู้รู้แล้วไม่รู้ผู้รู้คือไม่หลงในสมมุติ ผู้รู้จริงก็อยู่ในความจริงของ สิ่งที่ไม่ใช่สมมุติ สิ่งที่สมมุติที่ท่านอยู่นี้ท่านไม่ได้หลงจึงเรียกว่าความจริงของท่านอยู่ในอารมณ์ที่ตรัสรู้ดับทุกข์ได้เรียกว่าความจริง สาธุ